สวัสดีเพื่อนๆชาว Call of Dragons ทุกคนผมช่อง คริปโตบอย ครับ คลิปนี้นะครับ คริปโตบอย ก็จะชวนเพื่อนๆนะครับมาอัพเลเวลตัวละครหลักนะครับที่เป็นสีม่วงเนาะอ่าให้อัพขึ้นสามดาวแบบนี้นะครับที่ผมอัพเนาะก็อันนี้อัพสามดาวนะครับผมอัพได้ภายในวันเดียวเลยนะเออแบบว่าโหเล่นทั้งวันเลยนะครับนะเกมนี้บอกเลยว่าเพลินมากนะครับนะวันนี้ก็นะเดี๋ยวมาแนะนำกันนะครับซึ่งก่อนอื่นเลยนะครับอย่างที่บอกในคลิปก่อนๆนะครับว่าก่อนที่เราจะอัพเป็นสามดาวนะครับอ่าดาวแรกของเรานะครับเพื่อนๆต้องไปอัพ skill แรกให้เต็มห้าก่อนนะครับนะแล้วก็อ่าค่อยไปอัพเลเวลนะครับอ่าตัวดาวตัวนี้เป็นสองดาวนะครับแล้วก็อัพ อี เอ็กซ์ พี ตัวละครนะครับให้ถึงเลเวลยี่สิบนะครับก็จะสามารถทำตัวละครของเพื่อนๆเป็นสามดาวได้นะครับ ส่วนสมุดเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ให้กับตัวละครนะครับเพื่อนๆก็มาหาใน dungeon นี้ได้นะครับนะอ่าเราตะลุยด่านมาเรื่อยๆแล้วก็จะอ่าได้พวกสมุด อี เอ็กซ์ พี นะครับมาอัพให้กับตัวละครของเราเนาะนะครับอ่าเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมลองให้ดูแล้วกันนะนะครับผมก็เล่นมาถึงด่านเลเวลสิบแปดแล้วนะครับไม่รู้ว่าจะอ่ะสู้ไหวไหมนะครับนะเมื่อตัวละครของเราเป็นสามดาวหรือว่า อ่ามีเลเวลยี่สิบขึ้นไปแล้วนะครับเพื่อนๆในทีมก็จะสามารถใส่ตัวละครได้สองตัวด้วยกันเนาะนะครับอันนี้อ่าคริปโตบอยเปิดได้กาวูดมาสองตัวนะครับผมก็จะเอากาวูดนะครับเป็นทับหน้านะเอาไปคอยแทงนะครับแล้วก็ตัวหลักของผมก็จะคอยโจมตีระยะไกลข้างหลังนะครับ ซึ่งหลักๆเลยนะครับนะผมอยากแนะนำอ่าเพื่อนๆที่อ่าเราจะเล่นสายฟรีกันเนาะนะครับควรอัพตัวสีม่วงนะอ่าเพราะว่ามันจะอัพง่ายกว่านะครับนะส่วนอ่าตัวสีทองนะครับเพื่อนๆก็อาจจะเอามาช่วย support ตัวหลักไปก่อนก็ได้นะครับแล้วก็หลังๆถ้าเพื่อนๆนะครับเปิดเจอตัวขอบสีทองซ้ำๆนะครับเพื่อนๆก็ค่อยอัปเกรดไปเนาะนะครับก็วิธีการทำอัปเกรดก็เหมือนเดิมนะว่าอัพ skill แรกให้เต็มห้าก่อนนะครับแล้วก็ค่อยไปสองดาวแล้วก็ค่อยไปสามดาวตามลำดับนะครับอ่าทีนี้ชนะแล้วก็ได้สมุด อี เอ็กซ์ พี มานะครับ ส่วนตรงเหรียญเพชรพลอยตรงนี้ตรงกลางนะครับนะเพื่อนๆก็สามารถมากดรับได้นะอันนี้ได้โอ้โหสมุด อี เอ็กซ์ พี สีม่วงด้วยนะครับนะซึ่งจะเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี อย่างมหาศาลมากๆเลยนะครับนะก็ได้เยอะพอสมควรนะทีนี้เดี๋ยวผมจะมาลองอัพ อาร์ ที ยู ให้ดูนะครับนะผมตัวนี้ผมก็จะปั้นขึ้นไปด้วยนะครับนะเพราะว่ามัน combo กับอ่าวอลเดอร์ของผมนะครับนะตัวนี้เลยนะจะได้เป็นคู่หูสายฟรีนะครับนะ อ่าตรงนี้เราก็ นำสมุด อี เอ็กซ์ พี นะครับมาอัพตัวละครได้เลยนะก็เป็นอีกอีกแบบหนึ่งนะครับที่เราสามารถอัพ อี เอ็กซ์ พี ได้เนาะ อ่าอัพจนหมดแล้วนะครับ level up ทีนี้เราก็ไปเพิ่มความสามารถให้กับตัวละครเนาะอ่านี่เลยนะครับนะก็เป็นของคู่กันนะเมื่อ level up แล้วเราก็มาอัพความสามารถของตัวละครนะครับนะทีนี้ก็เจ้าอาร์เทอุสของผมนะก็เออมีความเก่งกาจขึ้นนะเออแล้ว นะแต่ว่าเดี๋ยวจะต้องไปนะอัพ skill ให้เต็มก่อนนะเพราะว่าตัวนี้ผมเปิดโอ้แบบซ้ำๆนะเจอแบบซ้ำมากนะครับอัพจนอาเลเวลสี่แล้วเนาะแล้วตรงนี้ก็นะครับหินสีม่วงตรงนี้ก็สามารถแลกได้นะนะครับนะแล้วก็อีกวิธีหนึ่งนะที่เราจะอัพ skill ตัวละครได้ไวๆนะครับนั่นก็คือมาสุ่มหาที่กล่องทองนี้นะครับกุญแจผมมีสิบกว่าดอกนะเดี๋ยวผมจะมาสุ่มกาชาให้ด้วยเนาะนะเออคลิปนี้แถมเลยนะ <laughs> นะครับอ่ะอัพความสามารถตัวละครแล้วก็เดี๋ยวมาสุ่มกาชาให้ดูนะอันนี้สิบกล่องเลยนะครับอ่าได้สีม่วงนี่ไงนะครับผมได้ อาร์ ที อู ซ้ำอีกแล้วนะครับแล้วก็อ่าผมได้ตัว วอลเดอร์ ซ้ำมาด้วยนะครับทีนี้แหละนะเออตัวละครสองตัวนี้ผมก็จะได้อัพ skill ได้ไวๆแล้วก็จะได้ไปเพิ่มดาวไวๆนะครับนะทีนี้เดี๋ยวมาดูนะ อาร์ ที อู ผมนะเมื่อกี้ได้มาสิบโทเค็นนะครับนะตรงนี้ตรงนี้สามารถแลกได้นะครับโทเค็นสีม่วงก็แลกเป็นโทเค็น อาร์ ที อู ได้นะครับอีกเจ็ดเนาะอ่าตรงนี้ผมขาดอีกสามเองนะเออผมจะได้อัพ skill ตรงนี้ให้เต็มแล้วก็จะได้ไปขึ้นเป็นสองดาวนะครับนะแล้วก็อัพ อาร์ ที อู นะอัพเลเวลให้ถึงเลเวลยี่สิบนะครับนะก็ค่อยไปขึ้นสามดาวอีกทีหนึ่งทีนี้ อาร์ ที อู นะครับก็นะจะใส่ตัวละครเพิ่มได้อีกหนึ่งตัวนะครับนะเวลาเอาไปฟาร์มนะเอาเอาไปฟาร์มเก็บ monster อะไรประมาณนี้เนาะนะครับนะก็นี่เลยนะเดี๋ยวผมลองดูนะเดี๋ยวเอาวอลเดอร์คู่กับ อาร์ ที อู นะนะครับเนี่ยนะก็มาเก็บฟาร์มได้นะถ้าอ่า อาร์ ที อู ผมถึงเวลยี่สิบนะผมก็สามารถเอา อาร์ ที อู นะครับไปอ่าไปฟาร์มได้เนาะนี่เลยประมาณนี้นะครับนะโอ้โหดูแป๊บเดียวนะนี่นะครับเก็บ monster level สิบด้วยนะอ่านะครับอันนี้ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับในการเก็บเลเวลให้กับตัวละครเนาะนะครับนะก็เพื่อนๆนะรีบสร้างตัวหลักของตัวเองก่อนเนาะนะครับนะเอออัพ skill แรกให้ครบห้า skill ก่อนนะให้ตันที่ห้าก่อนนะครับแล้วก็ค่อยอัพดาวเพิ่มขึ้นไปนะครับนะเหมือนตัววอลเดอร์ของผมเนาะนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับนะเจ้าสิ่งประดิษฐ์นี้ก็จะสามารถทำให้ตัวละครของเราเก่งขึ้นนะครับเดี๋ยวผมขอไปพูดในคลิปหน้าละกันเนาะนะครับก็วันนี้เลยนี้นะวอลเดอร์นะครับอ่าตัวละครสายฟรีของผมนะครับก็นะอัพจนเป็นสามดาวแล้วนะครับนะก็บอกได้เลยนะครับว่าวอลเดอร์ของผมนะสามดาวนี้แรงมากๆเลยนะครับนะพาอ่าตัวรองของผมนั้นฟาร์มได้อย่างสบายเลยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องคริปโตบอยด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ